บอกแล้วแม่
มันจังบ่ลำไรแหมมันหลายอันหลายตอนแล้ว
เอาแม่ไอ้พง แล้วเลยนี่เอาเลยนี่ แล้ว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 
แล้วเมื่อกี้โมโหอะไร
โอ้ยมันถามดูก็บอกว่าล้อเขาล้อเขาก็บอกว่าจั่งซี่
แมนดอก
อะไร
พี่โมโหหนู เมื่อกี้โมโหข่อยพร้อมเด้แล้วก็ด่าลูกน้องพร้อมล่าสุด หายใส่เขาแล้วเขาก็เลยแบบว่า เขาก็หนี แตกออกเบิดยูทูบเบอร์แตกออกหมดเลยเนาะ
ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนซอ